อยู่ที่รอบครับรอบรุ่นไหนมา
กินนมจีนค่ะขนมจีน
ย้ำอีกทีว่ารุ่นเนี้ยปีที่แล้วผมขายไป239 บาท
อันนี้น้ำแกงยำ
ซื้อมาตอนนั้นน่าจะ 300มั้ง
วันนี้ แม่นายทำนะคะวันนี้แม่นายทำน้ำยา
พาราปกตินะยังไม่ขึ้นเลย ผ่านไป2 อาทิตย์ครับขึ้นมา 1,000 กว่าบาท
เพื่อนสาวทำนะ
นี่แหละรุ่นนี้แหละผมถึงบอกว่าเราไม่มีใครรู้ครับว่ารุ่นไหนจะขึ้นจะลงรุ่นไหนจะมาตอนไหน
อันนี้น้ำเพชร น้ำแกงเผ็ด คนใต้เรียก
แต่ถ้าใครบอกว่า
น้ำแกงเผ็ด ใส่เคยปลา
เก็บไว้เถอะครับเดี๋ยวก็ขึ้นเนี่ยนะไม่จริงเนี่ยคำว่าเก็บไว้เถอะครับเนี่ยหนึ่งพี่ต้องเก็บสวย ถ้าจะขึ้นนะต้องเก็บสวยแล้วก็
ลูกตอดอง
สวยเก็บสวยประมาณตั้ง700 ปีไหมจะไม่มีพารากะ
แล้วก็อันนี้ ใบไม้นะคะใบไม้
ลายผมลุงถูกผม ยินดีครับพี่ยินดีครับจริงๆนะพี่ถามเนี่ยพี่โน้ตพี่โกศลเนี่ยตอนนั้นได้ไป
ไข่ต้ม แม่นางทอดปลาทูด้วย
239 บาท ยังไม่ขึ้นเลย
กินหัวแรกก่อน
เมื่อวันเกิดหลวงพ่อปีที่แล้วครับวันที่28พฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยผมจำได้แม่นเลยผมขายไป239 บาท พารายังไม่ขึ้นเลย
กลัวได้ไม่เห็นค่ะ
หลวงปู่เสา
ยับยับตะยิดยับตะยิด
ไม่รู้จักเลยครับพี่สุนันท์ หลวงปู่เสาไม่รู้จักเลยครับพี่ขออภัยด้วยนะ ไม่รู้จริง
เอายังเลย เลย
ขอบคุณพี่ที่กันดินครับ สาระดำผมก็เพิ่งเคยได้ยินใช่ไหมพี่
ลูกต่อแม่สวยอย่างแรกเลย
น้อยคนจะรู้นะครับพี่จริงๆนะ
เนี่ย น้อยเท้านัดเลย
สาระดำเนี่ย
โอ้ยอยากหน่วยยังนอนมาแต่ว่า
เรียกหากันมานานมากแล้วนะพี่จริงๆนะสาระดำปี20เนี่ย
สุกแล้ว
ที่
นี่
พี่ที่นี่
สุก
บอกว่าเหรียญสาระงามปี34เนี่ยสาระดำปี20อย่างถูกเลย
สุกแล้วทุกคน
เหมือนพ่อคูณพี่หลวงพ่อเกษมจริงนะเพราะว่าท่านสร้างพระเยอะหลายรุ่นเหมือนหลวงพ่อคูณ
กินได้แต่ว่ากินได้ไม่เยอะนะคะสตอดิบนะ
ว่ารุ่นไหนจะมาถ้ามาแล้วก็มาเลย
กินเพื่อทุกคน
ขึ้นเป็นธรรมชาติ
ไม่ต้องไปโรงพยาบาลคอยว่ากันตอนนี้พาขึ้น
พาราขึ้นเป็นธรรมชาติ หมายถึงองค์ไหนครับพี่จิโน่องค์นี้หรือเปล่าครับสาระดำใช่ไหม สาระดำ
อร่อย
650ครับพี่ สาระดำปี20เอา600ปี17เมื่อก่อน 3 4 บาทแย่งกันหัวแตก
เดี๋ยวมือ เดี๋ยวก็
แต่ถ้ากระไหลทองเดิมน่าเก็บนะ ต้องเปลี่ยน
สตอซุกร้อนอย่างแรกเลยค่ะ
ชื่อให้เก็บเสือ โอ้10,000ละ10,000หัวใจขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณพี่ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดหัวใจ น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ผมไลฟ์มาเนี่ยมีคนกดไลค์ถึง10,000ใช่ครับพี่เป็นทองแดงลมดำครับ เป็นทองแดงลมดำปกติเลยครับ ทองแดงลมดำ
ตอดอง
ก็จะมีทองแดงลมดำมีทองแดงถูไฟมีทองแดงกระไหลทองนี่
อันนี้เสิร์ฟมานะคะตอดอง
สร้างน้อยเลยครับ
อันนี้จองหลอดเข้ม
ทองแดงกระไหลทองรู้สึกว่าจะ 3,000แผ่น
ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่
1,000 เหรียญนี่แหละถ้าจะไม่ผิดนะ แต่ต้องเป็นกระไหลทองเดิมๆนะ ถ้าพี่เก็บถูกทางก็
เพื่อนสาวแกงนี้
ศรัทธาก็จะมาพร้อมกับ พารา ศรัทธาก็จะมาพร้อมกับพาราอย่างเหรียญเนี่ย ถึงมือละมงแล้วเจ๊เจ๊ชื่อก็สน ยังเหรียญ เขาห้องเหรียญยังก่อนหรือมาระฆังคู่ให้ปีเกิดนะพี่ เมื่อก่อนเนี่ยคู่เนี่ย500คู่500ยังขายยากพี่คิดดูอ่ะเมื่อก่อนนะ
น้ำทอดไก่ด้วยเมื่อกี้
ประมาณสัก ปีกว่าเนี่ย คู่550 500เนี่ยยังขายยากเลยตอนนี้เหรียญเดียวเนี่ย550มันไม่มีใครรู้ครับว่ารุ่นไหนเขาจะขึ้นจะลง แต่ถ้าขึ้นไปแล้ว
ดอกดอง
ลงแล้วเนี่ย
แบบข้าว
จะนิ่งที่เท่าไหร่ กอง1,200สวยๆก็ยังไม่นิ่งนะพี่ตอนนี้กอง1,200เนี่ยจมูกโด่งๆสวยๆเนี่ยนะผิวติดลุ้งติดอะไรเนี่ยยังไม่นิ่งนะแต่ถ้ายิ่งผิวลุ้งเนี่ยไม่นิ่งเลยครับ
ๆเฮ้ย
ถ้ายิ่งผิวลุ้งเนี่ยไม่นิ่งเลย
จะเป็นล่มช่วยกันนะ
เซ็งเลี่ฮออย่างเงี้ยพี่ผิวลุ้งหน้าหลังเนี่ย
กินตัวดองนี้
หมื่นกว่า
คนใต้เขาเรียกว่าแหลงลม
แพงสุดที่เคยทำสถิติไว้ใน17,000นะพี่เนื้อทองแดงนะ
แล้วกินได้แหละแต่ว่ากินได้ไม่เยอะนะสตอ
แพงกว่าเนื้อเงินนะพี่เนื้อเงินนี่ประมาณสัก
ดองแล้วก็
สภาพธรรมดาก็14,000 15,000 16,000สวยๆลุ้งๆของเนื้อเงินก็20,000กว่าก็มีนะต่างนะพาผิวลุ้งเนี่ย
ลูกเนียงนี่กินไม่ได้เลยพาขึ้น ปลาทูแค่ นี้ปลาทูมันจะมีคล้ายกันหลายแบบนะมันมีปลาซาดีนด้วยปลาซาดีนเนื้ออร่อยมาก
ปีหน้ารุ่นมทบต้องมาเชียงรายโคราชชัยนาท ถ้าในรีบเหมือนกันในมุมมองของผมนะพี่ไข่หมู
ปลาซาดีนจะไม่มีอันนี้
ถ้าเป็นผ้าปีลึกอยู่แล้วเนี่ย <coughs> ปีลึกเป็นผ้าลักอยู่แล้วเนี่ย
จะไม่มีก้างตรงข้างหาง
ราคาจะขยับกำน้อยกำน้อยไปขึ้นแบบนิ่งๆครับ แต่ผ้าที่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นสักปี3กว่านะครับราคาจะขยับขึ้นหลายครับพี่
ปลาทูแขกจะมีแข็งๆตรงข้างหางทุกคน
ถ้าผ้าหลักเนี่ยภาระจะนิ่งๆ
อืม อืม
ไม่มีลงเลย แต่ว่าจะนิ่งอยู่เท่าไหร่นั้นอยู่ที่สภาพครับทุกอย่างอยู่ที่สภาพ
ทำไมนน
เหมือนกันทุกองค์
อันนี้ซุป
มทบกับยิงเหมือนละ อันละ มทบนี่เป็นผ้าลักอยู่แล้วครับพี่ไอ้หมูมทบเป็นผ้าลักแล้วกัน
มีคนมาถามว่าตอนที่มีคลิปที่ว่าทำสตอดองในแอปแดงนะ
ภาระก็จะนิ่งๆอยู่แล้วครับนิ่งๆอยู่แล้วจะขึ้นจะลงก็อยู่ที่สภาพนะครับพี่
มีคนมาถามว่า จะรู้ได้ยังไงว่าเม็ดนี้จะไม่มีหนอน
ถ้าแต่นะมันจะมีอันถ้าเขาพูดถึงในมุม
ไม่รู้หรอกค่ะ เม็ดไหนยังนอนไม่นอนไม่รู้วัดดวงเอาเอง
ของนี่นะจะมี อันนั้นจะมีภาระกลางก็แล้วสมมติภาระกลางอยู่ที่8,000เนี่ย
หวาน
แต่สภาพสวยเนี่ยหมื่นถ้าบ่สวย7,000 เนี่ยมันจะมีภาระกลางๆของมันอยู่แล้วครับ
หวานมาก
จะมีภาระกลางๆอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นภาระเนี่ยนิ่งๆอยู่แล้วครับ ผมไม่มีใครถามอะไรผมเลยเลย พอปลอผมซื้อตั้งแต่600 700ครับก็กัน เดี๋ยวนี้ไม่มีแน่700ตอนนั้น700ในสภาพยังงามนะผิวปลอ700ผมซื้อตอนนั้นเดี๋ยวนี้บอกธรรมดาครับนะ700อันนี้ปันกว่าดอก700 ไปซื้อ
อร่อยมาก
ไม่ได้บอกว่าไม่มีนะพอปลอนะ700มีครับแต่ก็ นะสภา
เป็นคนชอบกินผักใบ
พแบบผิวเปิดจมูก
บัวบกก็ชอบยอดหมูก็ชอบ
ล้มหมดแล้วไหม หาใช้งานนะ อย่างกองพันเชียงราย กองพันเชียงรายวันนั้นขายไปกี่บาทนะ900 บาท อันนี้ซื้อมา
หวาน
สภาพใช้งานกัน อันนี้ซื้อมาถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะ
อืม
900มั้ง เนี่ยเชียงรายเอาไว้ใช้พุทธคุณเอาไว้ติดรถ ผมจะชอบอย่างนี้แหละพระไม่สวยแต่ผมเอาไปติดรถหมด
ไม่น้อยเลยหรอกตอนนี้ ร้อย
กล่องอัดเราไม่แน่นะพี่โน้ต อาจจะเดาทางถูกนะตอนนี้ผมไม่ได้เดาอะไรเลยเนี่ยไม่ได้คาดเดาอะไรเลย
อืม อ่า แบบทาล่มขึ้นเลยอ่ะ
เมื่อก่อนยังคาดเดาสนุกนะตอนนี้ไม่ได้คาดเดาอะไรเลย
อืมเข้มข้นมาก
สนุกดวงนะดอกแรก
เนื้อปลาล้วนๆเลย
เหรียญนี้เอา 5,500 ครับพี่มีเวลาก็ลองสวนดูนะครับไม่ขาดน้องยินดีแบ่งปันให้
ปลาดอง อันนี้น้ำยำนะ น้ำยายำ ไม่หวานนะคะนี่จะออกเปรี้ยวๆหวานนิดๆหวานไม่มาก
ระฆังอัมพวา ขายไปเมื่อกี้นะครับพี่กิษณะขายไป 500เมื่อกี้
อืม
ก็อยู่ที่สภาพเนอร์ครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อืม
ขอบคุณพี่เจมส์เลย พี่เจมส์เรียกอะไรบ้านฟ้า
อืม อืม
ตอนเช้า
อืม
หยิบพริกผงเฉย ไปหมดละสมอง นี่กาแฟ เคยเป็นกันไหมเพื่อน จะทานกาแฟตอนเช้า หยิบพริกผงเฉย ไปหมดละสมอง
อืม
กาแฟ